ราชันแดนเหนือนิโคคาริลโลประกาศจะน็อกชาโดภายในยกที่สอง สวัสดีครับแฟนมวยก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับคู่ระหว่างชาโดที่จะมีคิว ชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลกับราชันแดนเหนือนิโคคาริลโลจากสกอตแลนด์นะครับ ในศึก ONE Fight ในครั้งที่ สี่สิบ วันเสาร์นี้ก็เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ก่อนชกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเริ่มจากนิโคคาริโลก่อนนะครับ โดยนิโคเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าชาโดมีพิษสงรอบด้านเขาเก่งทุกอย่าง และยังเคยเป็นแชมป์เวทีราชดำเนินมาก่อน ก่อนที่จะมาชก ONE เขาจึงเป็นนักชกที่มีผลงานการันตีชัดเจนในช่วงแรกอาจจะเริ่มต้น ONE แบบทุลักทุเลไปหน่อยนะครับ แต่หลังจากนั้นพอเข้าที่เข้าทางเนี่ยก็เริ่มมือขึ้นและพุ่งทะยานแบบก้าวกระโดด ไม่ต่างจากผมถือว่าชาโดไม่มีอะไรที่ให้ติเลยครับ ผมอยากเก่ง MuayThai แบบครบเครื่องเรื่องพละกำลังผมงัดมาสู้ในทุกไฟต์เพื่อปิดเกม แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้ออกมาดูสวยงามเท่าที่ควรไฟต์นี้ผมจึงอยากให้ผลงานออกมาสมบูรณ์และงดงามที่สุด เพื่อแฟนมวยและเพื่อตัวผมเอง ย้อนกลับมาดูไฟต์นี้อีกครั้ง โดยไม่จำเป็นพึ่งพาแค่ความดุดันเพียงอย่างเดียว และท้ายที่สุดผมมั่นใจว่าผมจะน็อกชาโดไม่เกินยกสองอย่างแน่นอนครับ ผมเตรียมอาวุธทุกอย่างเพื่อจะมาสู้กับชาโดในไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนวันเสาร์นี้รอดูผลงานผมได้เลย ส่วนชาโดก็ให้สัมภาษณ์ว่าไฟต์นี้ถือว่าเป็นไฟต์สำคัญในชีวิตของผม เพราะอีกเพียงก้าวเดียวผมจะเป็นแชมป์โลก ONE แล้ว ผมทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะผมอยากจะเป็นแชมป์ในรุ่นนี้มานานแล้ว สิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยก็คือจะเอาเข็มขัดไปพาดบ่าและไปฝากคุณแม่ เพราะตลอดเส้นทางที่ผมผ่านมา ผมไม่ได้สู้เพียงลำพัง ผมมีคุณแม่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอๆนะครับ ถ้าภาพนั้นเกิดขึ้นจริงมันคงเป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตผม ผมจะสู้ให้เต็มที่เพื่อจะทำให้ภาพนั้นเกิดขึ้นจริง และถ้าไม่ทำให้ผมหลับหรือผมสลบ ผมจะไม่ยอมแพ้แน่นอน และชาโดก็ได้บอกอีกว่านิโคก็เป็นนักมวยที่มีหมัดหนักโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ออกหมัดได้คมแล้วก็แม่น ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ประมาทโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ร่วงก็ยาวถ้าเป็นหนังเกมยาวเนี่ยจะเข้าทางเจ้าตัวมากกว่านะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ฝากอีกว่าเด็กบ้านนอกอย่างผมจะจับเข็มขัดแชมป์เส้นนี้มาครองและก็มาฝากคุณแม่ให้ได้นะครับ เพราะว่าไฟนี้เป็นไฟสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่จะก้าวเข้าไปสู่แชมป์โลกนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญของชาโดนะครับ ก็เรียกได้ว่าต่างคนก็ต่างไม่ยอมต่างคนก็ต่างมั่นใจนะครับ อย่างนิโคเนี่ยก็ได้มั่นใจในหมัดนะครับ มั่นใจในหมัดหนักของเขานะครับว่าจะกดน็อกชาโดให้ได้ภายในยกที่สองนะครับ จะไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อนะครับ เพราะว่ามันถ้าปล่อยให้ยืดเยื้อเนี่ยมันจะเป็นหนังเกมยาว มันจะเข้าทางชาโดมากกว่า ส่วนชาโดเนี่ยเขาก็ได้มั่นใจว่าเขาเนี่ยจะไม่ประมาทนิโคนะครับจะชกในเกมของตัวเองให้ได้ ถ้ามีจังหวะน็อกก็จะปิดเกมไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่น็อกเนี่ยก็จะเป็นหนังเกมยาว มันจะเข้าทางเจ้าตัวมากกว่านะครับ เพราะว่า เจ้าตัวเนี่ยสามารถออกแข้งได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ หนักด้วยกันทั้งคู่นะครับโอ้เตะวัวตายควายล้มนะครับ แข้งของชาโดนะครับ เพราะไฟต์นี้เนี่ยโอ้โหผมมองว่า ชาโดจะได้เปรียบนะครับโอ้โหมันเป็นหนังเกมยาวแน่นอนนะครับ ผมมองว่าอาจจะไม่จบเกมสั้นนะครับ อาจจะเป็นหนังเกมยาวอาจจะจบที่ ชาโดเนี่ยจะเอาชนะคะแนน นิโคไปได้นะครับ แล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะมีไอ้นับด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นนับยกไหนเนี่ยก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับ จะมีน็อกหรือไม่ก็มีโอกาสอยู่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับ แฟนมวย ไอชอบใคร แฟนมวยเชียร์ใคร แฟนมวย เชื่อว่าคู่นี้เนี่ยจะจบแบบไหนจบอย่างไรอ่ะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดกับผมต้องกราบขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมช่อง MuayThai วาไรตี้ด้วยนะฮะติดตามสาววงการมวยไทยคลิปมวยไทยอย่าลืมติดตามกันได้ที่แอดไลน์ ยี่สิบสี่ พี วาย แอดไลน์ ยี่สิบสี่ พี วาย ลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม